สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมอยู่ที่สยามสแควร์ซอย 2 นะครับวันนี้มีกิจกรรมพิเศษนะครับคืองานเปิดตัวยีนทรงใหม่ของทาง NUDIE นะครับก็คือ Solid Oily นะครับผมแล้วผมก็อยู่กับพี่แดน Pronto Original นะครับผม
Solid Ollie นี่เป็นทรงใหม่ที่ผมรู้สึกว่า NUDIE เนี่ยเขามั่นใจในทรงนี้มากเหมือนครั้งก่อนเนี้ยที่เห็นเขาทำงานอลังการขนาดนี้มันจะเป็นตัว
โอ้ ครับ
Lean Dean ซึ่งมันกลายเป็นทรงอันดับหนึ่งของแบรนด์มาตลอด
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเขาก็มีทรงใหม่มาเรื่อยๆ Steady Eddie Gritty Jackson แต่มันก็เพิ่มสีสันให้กับแบรนด์นิดนึง แต่ว่า Solid Ollie เนี่ยเหมือนกับเขาเต็งว่าเป็นมาร์ทอันดับหนึ่งของเขาแน่ๆเลยมันเลยเป็นงานที่จัดไม่ใช่แค่ที่ร้านผม
โอ้
แต่ว่าที่มิวนิกสวีเดนที่ออสเตรเลียจาการ์ตาคือเรียกว่าเป็นปาร์ตี้
ครับ โอ้ครับ โอ้
พร้อมกันทั่วโลกคืนนี้
แสดงว่าทรงนี้อาจจะมาเป็นทรงเรือธงของ NUDIE เลยภาพจำของ NUDIE มันจะต้องค่อนข้างเข้ารูปนิดหนึ่ง
ตั้งแต่เริ่มแบรนด์แล้วเขาเป็นคนที่เอาแบบพวก slim skinny มาสร้างกระแสให้กับทั่วโลก
โอ้เดี๋ยวคงได้เข้าไปลองกันแล้วในงานมีกิจกรรมอะไรบ้างครับพี่แดน
ก็จะมีจับรางวัลกางเกงฟรีไปเลย หรือว่าส่วนลด
โอ้
50% มันเป็นรางวัลที่เขามีเหมือนกันทั่วโลก แต่ว่ารางวัลที่ผมเริ่มขึ้นมาเองเนี่ยจะเป็น
โอ้ครับ
mix and match คือผมชอบการแต่งตัวอยู่แล้วก็เลยอยากจะดูว่าใครเอา
ผม
NUDIE มาเล่นกับเสื้อผ้าลุควันนี้
โอ้ โอ้ครับผมโอ้ครับ
ได้ดีสุด อย่างพี่เอกนี่แบบดูไม่ธรรมดามากเลยนะเนี่ย
วัน นี้ตั้งใจมาคว้ารางวัล <laughs> อันนี้ก็เป็นแจ็คเก็ตนะครับรุ่นแรกๆของทาง NUDIE นะครับกางเกงก็ตัวแรกเลยครับที่ซื้อกับร้าน
ใช่ฮะ
Pronto นะครับก็คือ NUDIE Thin Fin Off Dry Twill
ทรงในตำนานมากเลยนะเนี่ย
วันนี้ก็ถือว่ารุ่นพี่นะครับที่หยุดการผลิตไปแล้วนะมารับน้องใหม่นะแล้วก็ตัวนี้มันทำให้ผมเรียนรู้การปั้น fade ยีนน่ะของ NUDIE เป็นยีนปั้น fade ตัวเดียวของผมที่มันเป็นเส้นสวยๆแบบนี้นะฮะซึ่งมันก็แบบยังไงผมก็ไม่ขายนะอันนี้ก็ปะไปหลายรอบแล้ว
เท่มากเลยช่วงนั้นน่ะที่ NUDIE เขาเริ่มเปิดตัวเนี้ยมันเป็นการที่เขาแนะนำคนให้รู้จักกับผ้าดิบให้ใส่ให้เก่าเองด้วย
ครับ อ๋อครับผม ใช่ครับ
หลายๆคนก็เป็นผ้าดิบตัวแรกเลย
NUDIE เนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ทุกคนชื่นชอบกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในงานกันดีกว่านะครับผมไป ครับแล้วนี่เดี๋ยวเรามาป้ายยายีนรุ่นนี้กันนะครับ Solid Oily นะครับณปัจจุบันนี้มีขายอยู่2สีด้วยกันนะครับก็จะมีผ้าฟอกแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีฟอกสีดำตอนนี้ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกอันไหน
กางเกงยีนดำฟอกเนี่ยน่าจะมีไว้ติดตู้เสื้อผ้าสักตัวหนึ่งแล้วผมคิดว่า NUDIE ทำออกมามันจะไม่ได้มีขาวติดเลยมันผมรู้สึกว่าแต่งตัวง่ายด้วยคนที่ชอบเป้ากระดุม
อ๋อสักตัวหนึ่งอ๋อ โอ้ ไอ้ได้กระดุม
เป็นอะไรที่อาจจะถูกใจหลายคนเขาก็จะใช้ฮาร์ดแวร์ที่ต่างกันด้วยครับแบบพวกกางเกงดำก็จะเป็นสีเงิน
โอเค เป็นหมุดสีเงินส่วนอันนี้ก็เป็นทองแดงเป็น copper นะครับนี่
ใช่ครับ ตอนนี้ NUDIE นอกจากเป็นแบรนด์ออร์แกนิกรักโลกกางเกงเขาเองตอนนี้ป้ายก็จะเปลี่ยนเป็นปะเก็น
ประเก็นที่แบบหนาๆเลยนะ
ทำให้กางเกงเขาเป็นวีแกนไม่มีส่วนผสมที่มาจากสัตว์เลยเป้าก็จะมีความไม่ต่ำ
ประมาณกลางๆ
ปลายขาก็จะไม่เล็กผมคิดว่าน่าจะถูกใจหลายคน
เดี๋ยวคงต้องมา fitting กันดูจะได้รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ ลองดูนะครับ นี่คือ Solid Oily L 34 นะครับ มันจะคล้ายๆกับ Slim Straight นิดนึงนะ แต่ว่าตรงปลายขาเขาลู่ลงนิดนึง มันก็เลยค่อนข้างที่จะดูเข้ารูปนิดนึง นี่ด้านหลังก็ประมาณนี้นะ อันนี้เป็นผ้าฟอกสีดำนะครับ ก็ใส่หล่อๆแบบนี้เลย L 33นะครับ เล็กลงมา1เบอร์มันก็จะกระชับนิดนึงนะ ส่วนทรงเนี่ยมันจะ slim มากขึ้นกว่าเดิม ตรงบริเวณปลายขาเห็นไหมเนี่ยตรงนี้มันก็เข้ามาใครที่ชอบแบบ slim นะ อาจจะลดไซส์ได้1เบอร์นะครับ โดยประมาณ เดี๋ยวลองผ้าฟอกกัน อันนี้คือผ้าฟอก L33 สงสัยน่าจะโดนตัวนี้แหละ ฟอกสวยแล้วก็เนื้อผ้าเนียนเรียบละเอียดใส่สบาย รูปทรงของเขาผมว่าประมาณนี้สำหรับ Solid Oily เนี่ยกำลังดี ถ้าเกิดว่าเพิ่มไซส์ขึ้นไปมันจะดูคล้ายๆ Slim Straight มากไปหน่อย ก็คิดว่าน่าจะเลือกทรงนี้แหละ ปึ๊บ เย่ครับแล้วนี่ก็อยู่กับน้องป้องช่องฮาคุนะครับ รู้สึกยังไงบ้างกับยีนทรงใหม่ที่ออกมา
จริงๆต้องบอกว่าทรงเนี้ยพอได้ยินข่าวมาบ้างอยู่แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่แน่ใจว่ามันจะออกมาลักษณะไหน แต่พอได้มาเห็นตัวจริงอ่ะผมเลยเข้าใจเลย เขาหาจุดร่วมระหว่าง regular กับ slim ได้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆที่ถ้ารู้สึกว่า regular เนี่ยใหญ่ไปสำหรับคนใส่ Nudie นะแล้วรู้สึกว่า slim อ่ะเล็กไป
อ๋อ
อันเนี้ยคือคำตอบเลยเขาทำการบ้านมาเรียบร้อยแล้วว่าทรงเนี้ยจะต้องมาแล้วสะเทือนตลาดแน่นอน
ใช่ <laughs> ยังไงเราก็ได้มาแล้วตัวหนึ่ง <laughs> แล้ววันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่สนุกมากๆนะครับยังไงขอขอบคุณร้าน Pronto Original ด้วยนะครับที่จัดงานดีๆอย่างนี้นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ